จากหลาย ๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ทั่วโลกตอนนี้ต้องมีการระวังภัยเรื่องของการก่อการร้ายเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะที่อังกฤษนะคะตำรวจอังกฤษเริ่มการตรวจสอบสถานที่จัดการแข่งขันโอลิมปิก ซึ่งจะเริ่มต้นในปีหน้าในฐานะที่อังกฤษนั้นเป็นเจ้าภาพ โดยใช้มาตรการระวังภัยก่อการร้ายระดับเกือบสูงสุดค่ะ สนามกีฬาโอลิมปิกสเตเดียมในกรุงลอนดอนเป็นหนึ่งในสถานที่หลายแห่งที่ตำรวจอังกฤษจะเข้ามาตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันกลุ่มผู้ก่อการร้ายไม่ให้เข้ามาเตรียมการก่อเหตุ ในช่วงที่อังกฤษเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบสอง การระดมกำลังตำรวจอังกฤษเพื่อรับมือภัยก่อการร้ายเริ่มขึ้นแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่จะมีพิธีเฉลิมฉลอง หนึ่ง ปีเคาน์ดาวน์ก่อนถึงวันเปิดงานโอลิมปิกในปีหน้า ซึ่งพิธีนี้จะเริ่มขึ้นในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ
ตำรวจอังกฤษไม่มีการเพิ่มระดับการเฝ้าระวังภัยก่อการร้ายให้อยู่ในระดับที่ร้ายแรง ซึ่งถือเป็นระดับรองจากระดับสูงสุดครับทำให้ฤดูร้อนของอังกฤษปีนี้เป็นช่วงเวลาที่ตำรวจทั่วประเทศร่วมแผนปฏิบัติการคุมเข้มด้านความปลอดภัยครั้งใหญ่ที่สุดสำหรับช่วงเวลาที่ประเทศไม่ได้อยู่ในภาวะสงคราม ตำรวจอังกฤษครับจะเพิ่มระดับการทำงานที่เข้มข้นและประสานงานกันอย่างใกล้ชิดเพื่อคอยสกัดแผนวินาศกรรมของกลุ่มอิสลามิสต์หรือไม่ก็อาจจะเป็นกลุ่มหัวรุนแรงชาวไอริสซึ่งพวกเขาไม่อาจจะคาดการได้แต่ที่แน่ๆก็คือมหกรรมกีฬาลอนดอนโอลิมปิก สองพันสิบสอง จะมีขึ้นในปีที่ตรงกับวาระครบรอบ สี่สิบ ปี ที่เกิดเหตุสังหารหมู่ทีมกีฬาของอิสราเอลที่เมืองมิวนิกประเทศเยอรมันในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ
ส่วนอังกฤษนั้นเคยตกเป็นเป้าหมายของการก่อการร้ายครั้งใหญ่เมื่อ หก ปีก่อน โดยมือระเบิดฆ่าตัวตาย สี่ คน ก่อเหตุโจมตีระบบขนส่งมวลชนในกรุงลอนดอน ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบสอง คน เหตุเกิดขึ้นหนึ่งวันหลังจากที่อังกฤษได้รับการตัดสินจากคณะกรรมการโอลิมปิกให้เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกในปีหน้านะคะ โดยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วพันเอกมูอัมมาร์ กัดดาฟี ผู้นำสูงสุดของลิเบียกล่าวว่า นักรบลิเบียจะมุ่งสู่ยุโรป ร่วมกับฝูงตั๊กแตนหรือฝูงผึ้ง ถ้าหากกองกำลังนาโต้ยังไม่ยุติปฏิบัติการทิ้งระเบิดในลิเบีย นั่นจึงเป็นส่วนหนึ่งของคำขู่และการคุกคามที่อังกฤษและอีกหลายประเทศในยุโรปให้ความใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ